สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาเจอกันกับรายการลุงน้ำตาลพาทำอีกแล้วนะครับ ก็ EP ก่อนลุงน้ำตาลไปติดเครื่องสแกนจ่ายบาร์โค้ดนะครับ ให้กับ ตู้น้ำมันที่ขอนแก่น โอเค ก็ที่อำเภอบ้านฝางขอนแก่น ก็ตอนเนี้ย เสร็จแล้วก็จะไปต่อที่ แถวบขส.สกลนะครับ ก็ ไปติดเครื่องสแกนจ่ายเหมือนกันที่ แต่ติดไม่ใช่ตู้น้ำมันนะครับ ติดให้เครื่องซักผ้า ซึ่งเป็นเครื่องซักผ้ายี่ห้อไฮเออร์ ติดเป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ ก็เดี๋ยว ตอนนี้ก็เดินทางไปที่บขส.สกล กำลังตอนนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านฝางนะครับ ไปเดี๋ยวขอตัวเดินทางก่อนไปถึงแล้วจะถ่ายบรรยากาศการทำงานให้เพื่อนๆได้ รับชมนะครับ โอเค ไปกันเลยครับเพื่อนๆ มา ตอนนี้มาถึงนานแล้วนะครับ จนลุงน้ำตาลติดเสร็จแล้วมัววุ่นกับการหาค่าพันค่าอะไร ก็ ติดเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ซักเรียบร้อยนะครับ ทำการซักเรียบร้อยเนี่ย กดสแกนจ่ายเรียบร้อย ซึ่ง การสแกนจ่ายเนี่ยคงไม่ต้องบอกเพื่อนๆนะครับ ไปดูที่คลิปก่อนๆนะครับ ที่ลุงน้ำตาลไปติด ไม่ว่าจะเป็นสปีดควีนอิปโซพิมุตนะครับ แบรนด์อเมริกาก็ยังติดมาหมดแล้ว นี่นะครับ ก็มาที่นี่ที่สกลนครเนี่ยติด2เครื่อง ติดที่เครื่องนี้เครื่องฝาบน1เครื่อง เป็นผลิตภัณฑ์ของไฮเออร์นะผลิตภัณฑ์ไม่ใช่เป็น เครื่องของไฮเออร์ แล้วก็มาติดเครื่องนี้อีก1เครื่อง ซึ่งเป็นฝาหน้า อันโน้นฝาบน อันนี้ฝาหน้าก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยว EP นี้ ก็ อาจจะเอาไปรวมกับ EP หน้า เพราะว่าไม่ได้ถ่ายคลิปตั้งแต่แรกนะครับ ก็เลยคลิปมันเลยสั้น จะเอาเป็นคลิปว่าทำงานติดกล่องสแกนแล้วก็ซ่อมเครื่องรวมกันนะครับ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปไอ้นี่อีกที โอเคครับผม เดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้ มาตอนเช้า ตอนนี้ก็หลังจากทำที่สกลนะครับ ก็จะไปที่หนองคาย ก็เมื่อคืนก็จากสกลก็เสร็จซะ3 ทุ่มเลย ก็ไม่ได้มีเวลาถ่ายคลิปมากมายนะครับ เพราะติดกล่องสแกน ก็คล้ายๆ EP ก่อนนะครับ แต่เพียงแต่ว่ามันต้องหาสัญญาณหาสายกาวอะไรให้มันตรง มาตอนนี้ก็กำลังขับไปที่หนองคาย ก็ตรงนี้เป็น แซงสิครับ ต้องอะไรเอ่ยรถจะ อำเภอสว่างแดนดินนะครับตอนนี้อยู่ที่สว่างแดนดิน กำลังจะมุ่งหน้าไปหนองคาย ไปเดี๋ยว ตอนนี้ให้เพื่อนๆดูเนี่ยจะได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูได้สะดวกหรือเปล่าก็ไม่รู้พายุเข้านะครับ เมื่อวานก็มีข้อความเตือนจากกรมอุตุ ว่าพายุเข้าอีสานวันนี้ ก็ อาจจะเป็นอุปสรรคก็ได้ในการถ่ายให้เพื่อนๆดู แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมาสรุปรายการให้ดูว่าทำอะไรไปบ้าง ก็ตู้ที่จะไปเป็นตู้ซิงเกอร์นะครับซึ่ง จาก FC ที่ดูลุงน้ำตาลเนี่ยบอกว่ามีช่างมาทำแล้วทำ แบบไม่ได้ยุ่งเหยิงไปหมดเลย เป็นอะไรไม่รู้เดี๋ยวต้องเข้าไปดูนะครับว่าเป็นอะไร ก็อีกประมาณ80กิโลเมตร ก็น่าจะมาถึง จุดที่จะต้องแก้ไข ก็เป็นตู้ซิงเกอร์3ตู้นะครับเดี๋ยว ลุงน้ำตาลก็จะตรวจให้หมดเลย แต่มันก็ขึ้นปกติใช่เหรอ เขาบอกตัวสูง
ไม่ใช่
เขาบอกจะมีตัวสูงด้วยอันนี้มันเตี้ยหมดเลยอะ แล้วก็ขึ้นไฟปกติหมด ไม่น่าใช่ ตอนนี้ก็มาถึงตู้ที่มีปัญหานะครับเนี่ยตู้นี้เจ้าซิงเกอร์ตัวเตี้ย ก็ตอนนี้เปิดแล้วนะแต่ ไฟไม่ติดบอร์ดไฟไม่ติดอะไรไม่ติดเลยก็เป็นผลมาจาก การเอาช่าง รู้สึกช่างคนนี้จะอยู่ที่หนองคายนี่แหละแต่ คือมี FC ของลุงน้ำตาลเนี่ย แจ้งมาหลายหลายคนแล้วว่าทำซ่อมไม่ค่อยจบ ก็ ไม่รู้ว่าใช่คนน่าจะคนคนเดียวกันเพราะว่าตอนนั้นลุงน้ำตาลไปซ่อมที่ หนองบัวซอ จังหวัดอุดรนะก็มีแจ้งมาว่าแล้วก็ที่หนองบัวลำพูด้วยว่าแจ้งมาว่าช่างคนนี้ที่อยู่หนองคายนะก็ ซ่อมไม่จบซ่อมไม่เสร็จนะครับซึ่งตอนนี้ซ่อมไปซ่อมมานะจาก พี่เจ้าของเนี่ยบอกซ่อมไปซ่อมมา <laughs> จากใช้ได้ปกติ ตอนนี้ไม่ติดสักอย่างแล้วครับตอนนี้โอเคเดี๋ยวลุงน้ำตาลจะมาแก้ไขให้ที่นี่นะครับ ว่าจะแล้วมาดูกันว่าลุงน้ำตาลซ่อมเราจะใช้ได้หรือเปล่า มาตอนนี้หลังจากลุงน้ำตาลเปลี่ยนบอร์ดตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับบอร์ดตัวเก่า มันช็อตนะครับ คือช็อตยังไง พอเปิดมาเนี่ย จอภาพนี่ก็จอแสดงจำนวนน้ำมันก็ไม่ขึ้นจอนี้ก็ไม่ขึ้น ตัวรับแบงก์ก็ขึ้นสถานะไม่พร้อมใช้ไม่รู้ว่าช่าง คนก่อนเขามาทำอะไรไว้นะครับก็ เดี๋ยวลุงน้ำตาลแก้ไขให้จนใช้ได้แล้วตอนนี้จะมาตั้งค่าตู้ ตั้งค่า ตั้งค่าก็ไปดูคลิปเก่าๆนะครับลุงน้ำตาลเคยทำคลิปเก่าๆไปตั้งเมนูของตู้น้ำมันซิงเกอร์เนี่ยเคยทำไว้ให้ละ มาเดี๋ยวจะมาตั้งค่ากัน คุณนี้อ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยว ถ่ายให้หน่อย
ต้องตั้งวัน
เวลาแล้ววันที่เอาไหม
10
ไทม์ 10
10 โมง
เท่าไหร่
10 โมง
ตอนนี้นะ 10 โมงเช้านะ
56
10
56 57
5 6วันที่วันนี้วันที่
30
30
08
08
25
25บันทึกข้อมูล หมดดูดน้ำมันเดี๋ยวค่อย ขายขั้นต่ำ ขายขั้นต่ำที่นี่ขายเท่าไหร่20ป่ะ
10 บาท
10หรือ20
ขั้นต่ำยอดขั้นต่ำ
เอา 10 บาทก็พอเนาะ
20แก20
20แสดงผลแสดงราคาขายไหม แสดงราคาต่อลิตร
แสดง
1แสดงโอเค เปลี่ยนรหัสไม่ต้องขายใหม่นะ ตอนนี้มันจะศูนย์หมด ระดับเสียง ดังไปไหมหรือเบาเบาหรือดังไป
เพิ่มให้แกดูเด้
นะดูนะ
เพิ่มลดให้แกดู
อันนี้ดังสุดแล้ว ยังไม่สุดเนี่ย
กลางคืนจะดังไปปะ
ดังไปปะ
เพราะว่ามันก็ไม่มีคนได้ยินมากเนาะ เราพอให้มันมีเสียงก็
เนี่ย เอาแค่9พอ ภาษาไม่ต้องออกจากระบบ ทีเนี้ยตอนเนี้ยมันจะลิตรละ20เพราะผมจะตวงลิตรให้ ตรงนี้
มี20ไหม ปริมาณ
ตอนนี้กำลังจะไล่ลมให้นะครับ ไปดูดิ นะ กำลังจะไล่ลมเพราะไม่ได้ขายมานาน ดูดิดูด้านข้างดิ มีเยอะมีหยดไหม หยดเหรอ เอาไม่หยุดอีก
หยุดเปิดไปนะ
มัน
หยุดละ
มันหยดตรงไหน มันขันไว้ไม่ดีด้วยเนี่ยโอ้ยตาย ช่างคนเก่าเขา ทำอะไรตอนนี้หลังจากที่ไล่นะครับเมื่อกี้น้ำมันมันรั่วตรงนี้ ก็ไล่ขันสายขันอะไรเสร็จปุ๊บแต่ลองดูอีกนะครับว่าจะรั่วอีกไหม เอาสายใส่เลยบีบหัวใจใส่ สายมันตายหมดแล้ว มา เดี๋ยวกดไล่น้ำมันอีกทีนะครับ บีบหัวใจยัง บีบหัวใจยัง ดูนะน้ำมันมีรั่วไหม มาดูกันน้ำมันมีรั่วหรือเปล่า ไล่ขันให้หมดแล้วนะครับ โอเคไม่มีหยดไม่มีย้อยนะครับ ดูชัดๆไม่มีหยดไม่มีย้อย ก็ ถึงมือลุงน้ำตาลยังไงก็ต้องเสร็จนะครับต้องจบ โอเค ไหลยัง ไหล โอเคมาทีนี้เดี๋ยวจะมาวัดลิตรให้ ลูกค้านะครับ กดหยุด ดอกจัน
ดอกจันยกเลิกนะ
ดอกจัน หรือศูนย์
ศูนย์ไม่ใช่เหรอ
ศูนย์แล้วก็กดดอกจันยกเลิกเพื่อออก มาทีนี้หาตังมาหยอดคนนี้ หาตังมาหยอดแบงค์20อะครับ จะเทสลิตรให้จะตวงลิตรให้ มาตอนนี้ลุงน้ำตาลตั้งราคาไว้ที่20 บาทเพื่อจะทำการ test ลิตรนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวให้คนนี้มีกาตวงลิตรยัง โอเค
กรุณานำหัวจ่ายใส่ถัง
เนี่ยมัน ที่มันช้าเนี่ย
ค้างไว้
บางทีผมไม่ทำแต่ละที่มันที่มันช้าเนี่ยเพราะว่าถ่ายคลิป <laughs> แต่ สายแข็ง มา จับเลยเดี๋ยวพี่กดให้1 2 3
ใช้ได้นะจริง
ครับ
เออใช้ได้นะจริง
9 บาท 10 บาท จะดูว่าตรงลิตรไหมตอนนี้18 19ละ ขาดไปนิดนึงนะครับเดี๋ยว
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
ขาดไปนิดนึงเดี๋ยวลุงน้ำตาลจะเพิ่มค่า K ขึ้นไปเพื่อให้มันได้ลิตรตรงเป๊ะเพื่อ ให้ลูกค้าที่มาใช้งานที่เนี่ยมั่นใจได้ว่ามาเติมที่นี่ได้น้ำมันเต็มลิตรแน่นอนนะครับ ตรงนี้อยู่ตรงอำเภอไอตำบลอะไรนะ
พระบาทนาสิงห์
พระบาทนาสิงห์
บนพระบาทนาสิงห์
ตำบลพระบาทนาสิงห์
หมู่
อำเภอรัฐอะไรนะ
รัตนาวาปี
รัตนวาปี ก็ถ้าใครมาใช้บริการที่นี่ไม่ต้องกลัวนะครับตรงลิตรแน่นอน ตอนนี้ลุงน้ำตาลเข้าเมนูมาที่การปรับค่าโฟแล้วนะครับก็ ปรับค่าโฟ ตอนนี้มันน้อยไปนิดนึงมันตอนนี้มัน397 397นะครับเดี๋ยวลุงน้ำตาลจะ ตั้งไปที่
สามเองเหรอ
400จะตั้งไปที่400นะครับ ปกติส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่400นะครับ ค่าโฟเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับต้องบอกก่อนว่าส่วนใหญ่ มักจะอยู่ที่400แต่ถ้าไม่ตรงเดี๋ยวก็ค่อยเพิ่มลดเอา มา
กรุณานำหัวจ่ายใส่ถัง บีบหัวจ่ายค้างไว้ แล้วกดปุ่มจ่ายน้ำมัน
ต้องไปอะไรใส่กับบ่ได้บ่ใส่กับบ่ได้
คือ
รถเวลาไปตีเที่ยงคืนกับบ่แล้วไปตลอด สองเที่ยว ตอนนี้มันเปิดมา
เท่าไหร่แล้วอะ
ข้างในมันก็มีปั๊มอยู่มันหลาย
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
อีกนิดนึง
เมื่อกี้เท่าไหร่400
400 ยังขา
เอา 400 450
ดอยู่อีกนิดนึง
450
ตีสัก450มา
เมื่อกี้ก่อนจะปรับขึ้นเท่าไหร่
ก่อน
300
มา เพิ่มค่าโฟไปแล้วตรงป่ะ
เยอะ พอดี
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
เยอะไปนิด
20พอดี
420พอดีโอเคเดี๋ยวลุงน้ำตาลจะปรับเป็น420นะครับ อันนี้ตอนนี้นะให้คนนี้เขาลองเหรียญโอเคใช้ได้
กรุณานำหัวจ่ายใส่ถัง บีบหัวจ่ายค้างไว้ แล้วกดปุ่มจ่ายน้ำมัน
เคยมีประสบการณ์ลุงน้ำตาลเนี่ยไปซ่อมให้แล้วเทแต่ตัวละแบงค์หยอดแต่แบงค์ขี่ไปได้ไม่ขี่ไปประมาณ10 กว่าโลลูกค้าบอกตัวหยอดเหรียญเสียโอ้โหก็เลยต้องกลับแล้วทุกวันนี้ เวลาจะทำตู้ก็คือ test เหรียญ test แบงค์ให้หมดนะครับ
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
โอเค ก็จริงๆก็ลดอีกหน่อยก็ยังได้นะ
สี่
โอเค ลดสัก5ก็ได้405เพราะมันเกินนิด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 เอง มา ตอนนี้ก็ ทำการ ซ่อมให้เสร็จเรียบร้อยละ ตรงนี้ก็อยู่ที่อำเภอรัตนวาปี ก็เป็นตู้ซิงเกอร์สูง2เตี้ย1นะครับซึ่งแต่ทำแค่ตัวเตี้ยตัวเดียวตัวเตี้ยนี่เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งไม่มีผลิตต่ออีกแล้วมั้ง เพราะว่าซิงเกอร์เขามีปัญหากับบริษัทผู้ผลิตก็ ใช้งานได้ปกติเรียบร้อย สำหรับ EP นี้ลุงน้ำตาลมาทำงานที่จังหวัดหนองคายก็ ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วมาดูกันใหม่นะครับว่า EP หน้าลุงน้ำตาลจะไปทำอะไรที่ไหน อย่างไรหรือจะไปเที่ยวสถานที่ใดๆนะครับก็ มาติดตามกันใน EP หน้านะครับ EP นี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ